เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จออกแทนพระองค์ณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระวโรกาสให้นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำคณะนักเรียนนักศึกษาและผู้แทนสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สามร้อยสี่สิบสอง คนเฝ้ารับพระราชทานรางวัล โอกาสนี้ผู้ปกครองนักเรียนและนักศึกษารวมทั้งผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ร่วมเฝ้าด้วย ในการนี้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้ได้รับรางวัลพระราชทานความว่า งานด้านการศึกษานั้นประกอบด้วยบุคคลสองฝ่ายคือผู้ให้การศึกษากับผู้เรียนซึ่งต่างมีเป้าหมายในการปฏิบัติหน้าที่ของตนอยู่กล่าวคือผู้ให้การศึกษาย่อมต้องจัดการเรียนการสอนและถ่ายทอดความรู้ความคิดความดีอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้ผู้เรียนมีวิชาความรู้มีคุณธรรมความประพฤติที่ดีมีวิจารณญาณ และได้รับการส่งเสริมศักยภาพเฉพาะบุคคลอย่างเหมาะสมส่วนผู้เรียนย่อมต้องฝึกฝนพัฒนาตนเองอยู่เสมอในทุกๆด้านเพื่อให้มีคุณสมบัติพร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตให้เจริญก้าวหน้าต่อไป งานด้านการศึกษาจะประสบผลสำเร็จมากน้อยเพียงใดนั้นขึ้นอยู่กับการปฏิบัติหน้าที่ของบุคคลทั้งสองฝ่ายว่าสามารถบรรลุเป้าหมายได้หรือไม่ การที่ท่านทั้งหลายได้รับรางวัลในวันนี้จึงเป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จในประการดังกล่าวได้เป็นอย่างดีหวังว่าทุกท่านจะได้ภาคภูมิใจแล้วรักษาเกียรติและคุณความดีนี้ไว้ให้ตลอดต่อเนื่องเพื่อความเจริญก้าวหน้าของตนของงานด้านการศึกษาและของประเทศชาติสืบไป สำนักพระราชวังจัดเตรียมสถานที่สำหรับลงนามถวายพระพรในวันเสาร์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาดังนี้ พระบรมมหาราชวังบริเวณสนามข้างศาลาลูกขุนใน พระราชวังบางปะอิน วังไกลกังวล พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ พระตำหนักภูพานราชนิเวศ และพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ โปรดแต่งกายสุภาพและแสดงบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับชาวไทย สำเนาหนังสือเดินทางสำหรับชาวต่างชาติที่จุดคัดกรอง และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ประชาชนที่ไปลงนามในพระบรมมหาราชวังสามารถนำรถยนต์ไปจอดได้ที่บริเวณท้องสนามหลวงฝั่งทิศเหนือ